อัปเดตสต็อกกันอีกแล้วจ้าพี่พี่จ๋าวันนี้เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลย Toyota Camry สองจุดห้า Premium ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้เลยค่ะ เลขไมล์เพียงแค่ สี่หมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เป็นรถบ้านมือเดียวอุปกรณ์มีมาให้ครบๆนะจ๊ะ ใครที่กำลังมองหารถหรูไว้ใช้งานนะจ๊ะพี่จ๋าคันนี้บอกเลยว่าประหยัดกว่าป้ายแดงไปเยอะมาก สภาพสวยมากแล้วก็ราคาดีมากๆเลยนะคะ วันนี้น้องผักกาดเสนอให้พี่ๆเพียงแค่หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพัน บาทจ้ะพี่ๆจ๋าอย่าเสียงดังไปนะคะ คันนี้สภาพสวยมาก อยากจะมานำเสนอพี่ๆทุกคนมากๆเลยนะคะ ด้านในเป็นเบาะหนังสีดำนะพี่ขาเบาะไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ เบรกมือไฟฟ้าเบรกโฮมาให้ ระบบความปลอดภัยระบบอำนวยความสะดวกมีมาให้ครบครันเลยค่ะ สภาพด้านในใหม่มาก ใหม่แบบ เฮ้ย พี่ๆจ๋าอยากจะให้มาลองขับมาดูรถจริงจริงๆค่ะ สภาพคือใหม่มากหนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองจ้ะพี่จ๋ารถบ้านแท้นะคะ อุปกรณ์มีมาให้ครบๆ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดห้า premium นะจ๊ะ สวยเก๋เช้งกระเดะมากๆเลยนะคะ ประหยัดกว่าป้ายแดงไปหลายแสนมาก ใครมองหาอยู่นะคะกำลังเล็งกำลังเพ่งเล็งไว้อยู่นะคะ ติดต่อหาน้องผักกาดได้เลย ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ สี่ ห้า มาดูรถจริงมาทดลองขับได้เลยนะคะหนึ่ง หนึ่งล้านแปดหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วเจอกันนะคะพี่ๆค่ะ บ๊ายบายค่ะ